วันนี้โชว์รูมนิสสันเอกสหกรุ๊ปของเรานะคะ มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ลูกค้า สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐธิดาบุญมาเลิศค่ะมาจากกรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะ ทำไมลูกค้าถึงเลือกใช้นิสสันอเมร่าคะ
เราได้เห็นในโลกของ Facebook เห็น
ค่ะ
นิสสันเอกสหกรุ๊ป
ค่ะ
ได้โปรโมทใน
ค่ะ
รถแบรนด์นี้
ค่ะ
จึงเกิดความสนใจ
ค่ะ
และได้ตัดสินใจ
ค่ะ
ซื้อรถรุ่นอเมร่า
ในส่วนของการใช้งานพอเราได้ทดลองขับแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกโอเคนะคะในความเงียบของในการที่เราอยู่ภายในรถ
ค่ะ
ในการขับก็นิ่ม
ค่ะ
แล้วก็เทคโนโลยีก็ล้ำสมัยมากค่ะอาจจะซื้ออีกหนึ่งคันที่มันอัปเดตล้ำสมัยยิ่งกว่านี้อีกค่ะ
หวังอย่างยิ่งว่าคันที่2อาจจะเป็นการดูแลของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยินดีค่ะ
สำหรับวันนี้โชว์รูมนิสสันเอกสหกรุ๊ปของเราขอบพระคุณมากเลยนะคะค่ะ
เช่นกันค่ะ